พริกผงลงไปให้ลูกค้าลองดูอย่างประมาณนี้เขาก็จะบอกมาเบียร์น่ะ
อืมอืมอืม อืม
เจเบียร์ใช่ไหมฮะโอ้
เหรอ
ใช
โห
่ช่วงหนึ่งกับมันอยู่กับเจน้ำหวาน
อ๋อนี่ฝากถึงเจ๊เบียร์คลิปนี้นะ
ใช่
นี่เป็นลูกศิษย์เจ๊เบียร์เลยคนนี้
อ่าฝากถึงเจเบียร์นะครับผม
เจ๊เบียร์คนละยำ
ไอเน็ตไอดอลค่ะเน็ตไอดอล
เน็ตไอดอลมาเจอเน็ตไอดอล
ชื่อเจอะไรนะพี่
ตลาดพุท
อะไรนะคะ
พี่พี่ชื่ออะไรนะ
ไธสง
ชื่อกิ๊กค่ะ
พี่กิ๊กนะฮะนี่เจ๊กิ๊กนะฮะโอ้
อ่ะ
ตลาดพุทไธสง
โหตลาดพุทไธสงนะฮะ
เออ พักน้ำอยู่เหลือเยอะ
น่าน่ากินมาก
แม่ขายยำอ้วน
รับประกันนะ
เออ
ไม่เผ็ดให้ตบ
แมนจ้า
เออ
ไม่เผ็ดให้ตบ
แต่ถ้าแต่ถ้าอร่อยแม่ค้าตกแทนนะคะ
อ่
เอ
พูดถึงค่ะ
า
อ ราคายำแซ่บปากเปิด
ประมาณนี้ก็
น่า
แม
จะประมาณนี้
กินมาก
อันนี้เท่าไหร่ครับยี่สิบเหรอ
่
ร้อยยี่สิบค่
เนี่ยร้อยยี่สิบนะฮะโอ้
อ๋อร้อยยี่สิบ
ะ
โหนี่
อันนี้ยำเป็นต่อคะ
ร้อยยี่สิบ
น่ากินมาก
นี่ลูกค้าเพียบเลยนะทุกคน
ยำหอยแครงหนึ่ง
หนึ่งไม่พี่รวมกันได้ไหม
ไม่รวมมาสามอย่าง
สามอย่างสองร้อย
หอยแครงกุ้งแล้วก็
อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นเมนูรวมนะ
ยำรวมยำรวม นี่ดูพริกซะก่อน
นี่พริกเขาเฮ้ยแต่ว่าพริกก็เหมือนเจ๊เบียร์นะพ่อนะ
เฮ้ย อ๋ออ๋อเขามีเคล็ดลับก็คือใส่พริกป่นด้วย
นี่อ่า
มันจะเป็นกลิ่นหอมค่ะ เป็นอ่ากลิ่นหอมแบบว่าหอมพริกเผาขั่วนั่นจ้ะค่ะ
เออ สูตรสูตรใหม่สูตรใหม่อ่า
อ่า
พริกขั่วหอมพริกขั่วจังสิไหมคะ
อ่า อ๋อแม่ค้าสมบูรณ์เนาะ
ตะไหน
อ้วนตุอ้วนตุย
เอ
นี่
แหง
อ
สร้างหน่อยตัว
ทางร้าน
คนแถวนี้เขาพูดภาษาอะไรโคราชหรือภาษาอีสาน
ภาษาอีสานค่ะ
อีสานเหรอ
ภาษาอีสาน
เขาจะใช้เป็นมะนาวสดเลยนะมะนาว
อ๋อ
แม่นค่ะ
มะนาวเป็นลูกนะทุกคน
หอยแครงกับ
ได้
หอยแครงอาอาเลยนะน่ะหอยแครงสดค่ะ
อ่าปูกับกุ้ง แมน
คั้นจนขาวอ่ะ
อ่าเขาทำแบบสุกมัน
ลวกก่อน
medium medium นะเอาแดงไหมครับ ลูกค้าเอาแดงไหม
สูตรสูตรพี่กิ๊กเลย
medium
สูตรทางร้านเลย
อ๋อเขามีเขาแกะให้ด้วย
นี่เขาใช้กุ้งตัวตัวใหญ่เลยนะ
ไม่
ไอ้ที่เห็นสีดำนี่ไม่ใช่เก่านะ มันเป็น
อ่าเป็นน้ำดองค่ะเป็นดองโซ
น้ำทะเลดอง
ดองอ่าเป็น
อยู่ค่ะ
เออ
ดอง
ส่วนมากแถวนี้ลูกค้าจะชอบดองมากกว่า
อ่าฮะโอ้ปูนี่หั่นครึ่งเลย
เป็นปูม้าไทยค่ะปูม้าลากอวนค่ะ
ปูม้าไทย
ไม่เราร้านเราจะไม่ใช้ปูม้าฟิต
ใช่ใช่ใช่รู้รู้ผมคนทะเลนี่
ใช่ใช่
ปูม้าสดค่ะ
รู้เลยนี่ นี่ตัวผู้นะเนี่ย
ปูม้า
แมนถ้าปูปูปูละไอ
ตัวผู้
ปูลากอวนจะเป็นแบบนี้
ใช่ไซส์นี่กำลังดี
ปูม้าปูม้า
ถ้าถ้าว่าปูฟิตนี่คือเป็นแบบกิน
ปูปูเนี่ย
กิน
อ่า
จะเป็นจะหวานอร่อย
กินว่าโอเคเลยค่ะ แมน
เนื้อหวาน
อ่าจะเป็นปูปูไทย
เนี่ยเนี่ยหมดเนี่ยร้อยหนึ่ง
พี่พี่พี่กินยังขายไอ้ที่นั่นตลาดสดเออตลาดคลองถมเบอร์เก่าบ่ไก่บ่
ขายอย่าง ไม่คืออยู่ตรงนี้ใช่
ประจำอยู่นี่เลยเลย เดี๋ยวนะนี่
แมนบอขาวมากเออขาวขึ้นเห็นไหม
เออขาวขาวดูดีมาก
อ๋อ
อันน่ะ
แดงๆเลย
เธอขับผู้ดี
แม่
เธอยังไงฉันก็จำได้นะ
ลวกกำลังดี ไม่ได้แต่งหน้าเลยวันนี้
ชีสบอลไข่โรตีนางโรตีไส้ชีสอย่างเสียเออ
เลิศมาก
สดค่ะพี่ ถ้าไม่สดเราก็จะไม่นี่เลย
ใช่
เราก็จะทิ้งไปเลย ราคาสามอย่างสองร้อยจะคุ้มค่ะพี่คุ้มมากได้เยอะด้วย
อ๋อราคาสามอย่างสองร้อยนะ
สามอย่างสองร้อยค่ะ
โอ้ได้เยอะมากนะทุกคน
อย่างเดียวร้อยยี่ค่ะ
อ่
เออ
สองอย่างจะเป็นร้อยห้าสิบบาท
า
เป็นไงคะ สีสันเหมือนเจเบียร์ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนไอ้โอ้โห
ประมาณนี้ค่ะ
สุดยอดเลยว่ะน่ากิน เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
นี่สองร้อย
แมนจ้ะสองร้อยเอาแบบว่าเอาแบบ
เนี่ยอันนี้ ราคาสองร้อยบาทอุ้ยหอมมากเลยนะ
เอาแบบจุกๆเลยค่ะพี่
จุก
นี่ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
ๆอันนี้
ประมาณสี่โมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
อ๋อ ร้านเปิดตั้งแต่สี่โมงถึงสี่ทุ่มนะ
อันนี้รับประกันขี้ไม่แตก
อืม
บอค่ะบอมีทองเสียค่ะ
ไม่เสีย
เอาอะไรให้พี่ก็ไปทานอีกชุดหนึ่งหน่อย
อ่า
เอาปูม้าเนาะหนูให้ไปชิมชุดปูม้าชุด
เอาจริงเหรอ
ได้
อ๋อ อันนี้ FC นี่นี่ให้ยาให้ยาปูมาไปกิน
อ่า ให้ลองไปเสิร์ฟๆแล้วค่ะให้ลองไปเสิร์ฟๆไม่เซ็งน้ำยำหนูไม่เซ็งแน่นอนค่ะยิ่งใส่อ่าน้ำแข็ง
รับประกันขี้ไม่แตกแจก PVC เออ
ไอ้ตู้ฟิตตู้แช่
อ่า
อันนี้มันจะเป็นปูเอ่อปูม้าว่ายว่ายทวนน้ำมันจะแข็งแรงกว่าปกติ
ตู้น้ำเย็นค่ะ
นะ
แม่นค่ะ
อ่า นี่ละมุก
ไข่เยอะพร้อมไข่เยอะ
อยู่บางสะพานอยู่
มีไข่ที่ไหนละตัวผู้
สองร้อยสามร้อยสามร้อยยี่สิบอีหล่าเอาสาหร่ายกับไข่กุ้งเพิ่มบอง
บางสะพานนู่น
นี่
ครับ
หั่นเป็นสี่ชิ้นไม่ได้เหรอ ไม่อยากได้ครึ่งอ่ะ
อะไรนะคะ ได้ทำให้ได้หมด
เออหั่นเป็นสี่สี่ชิ้น เออ อย่างนั้นอ่ะ
แบบนี้มันก็จะเป็นหน่อยเนาะมันก็จะเป็นแบบ
ไม่ไม่
มันก็จะเยอะเนาะ
กัด กัดบ่หลายสิแหม่
แบบนั้นแหละ มันจะเข้าเนื้อไหมน้ำมันจะเข้าเนื้อ นี่แบบนี้
มานี้เลย
อันนี้เดี๋ยวลงในช่องเพจแล้วก็ YouTube นี่
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ ก็ฝากติดตามร้านนี้ด้วยนะ ที่ตลาดพุทไธสงใช่ไหม
ใช่ค่ะยำปากแซ่บทะเลดองไหมคะ
อ่า
จะอ้วนๆหน่อย
อ่าไม่ค้าอ้วนแล้วก็
ไหมคะอ้วนๆเหมือนช้างน้อยอะค่ะ
เราพ่อค้าก็รอ
เหลือเหลือแต่เหลือแต่คนถ้าถ้าอยากจะถามคนแถวนี้ก็จะบอกว่า
ๆอ่า
เจ๊กเจ๊กิ๊กปากปากปาก
เออ
เจ๊กิ๊กปากจัดเอ้ย
ปาก เออ
ใช
ไม่ใช่
่
พอรู้
แม่ค้าแจวแม่ค้าย้ำปากแซ่บ
อ่ายำปากแซ่บ
ปากแซ่บ
ประมาณนี้ค่ะ
เออ
โหน่ากินมากเลย
แซ่บบอต้องไปลองเด้อไอ้าย
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
ครับผม
พวกเจ้าต้องไปลองทานเด้อ
รับประกันเดี๋ยวแก้มเบียร์
มันยังไม่ได้แซ่บเพราะว่าเรายังไม่ได้ทานต้องถึงบ้านก่อน
อันนี้แถมเบียร์ให้สองขวดไหมเนี่ย
โอ้ย
บอกไป
ก็ดีเนาะ
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ
โอเคค่ะ